เห็นไหมเดี๋ยวไปไงครับ ไปเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ กันที่สนามบุรีรัมย์นะครับก่อนจะเข้าไปใน สนามช้างนะครับเพื่อดู MotoGP ในวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันนี้มีการแข่งขัน sprint race ด้วยแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับทางด้านหน้าเนี่ยทางยามาฮ่านะครับได้จัดให้มีลานกิจกรรมนะครับนำรถ จักรยานยนต์นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด Yamaha All New NMAX นะครับมีทั้งตัว Standard แล้วก็ตัว Tech Max นะครับมาให้ ได้ทดลองขับขี่กันด้วยนะครับนี่เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับในนี้นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะมาลองขับขี่นะครับเข้ามานะครับสามารถที่จะลงชื่อจอง ลงทะเบียนได้นะครับทั้งล่วงหน้าแล้วก็ walk in เข้ามานะครับได้ที่นี่เลยนะฮะ เข้ามาก็จุดลงทะเบียนนะครับเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมต่างๆมากมายมีเกมให้เล่นด้วยนะครับมา เสร็จแล้วนะครับก็จะมี จุดที่เราเรียกว่าจุดสำคัญนะครับคือให้ความรู้เรื่องของ ระบบ YECVT นะครับของ Yamaha นะครับ ตัวใหม่เลยขออนุญาตนะครับขอถ่ายนิดนึงนะครับ มาดูนี่นะฮะใครที่ไม่เข้าใจนะครับเรื่องระบบ YECVT นะครับลองเข้ามาได้นะครับแล้วก็มาลองดูกัน หลังจากนั้นนะครับก็จะมีนี่ฮะบรรดารถแต่งทั้งหลายนะครับที่เป็นแนวทางให้พวกเราได้ดูกันนะครับ นี่มีหลายคันเลยนะครับ ทั้งสไตล์ racing touring นะครับต่างๆนะครับแล้วก็ไปถึงจุดที่เราเรียกว่า จุดสำหรับ ขับขี่นะครับก่อนที่เราไปขับขี่ก็จะมีนี่นะฮะอุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับ ให้กับทุกคนเลยนะครับสนับศอกสนับเข่าถุงมือหมวกกันน็อกนะครับเตรียมมาพร้อม แล้วก็ลานขับขี่ที่ทางยามาฮ่าได้จัดไว้ให้นะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปแบบสนามและก็ตัวรถนะครับ มีความสัมพันธ์มีความเหมาะสมกันยังไงนะครับลองมาขี่กันดูได้นะครับใครอยากรู้ว่า ระบบ YECVT ใน Yamaha All New NMAX นะครับเป็นยังไงนะครับก็อย่าเสียโอกาสครับถ้ามาแล้วนะครับก็ลองมาที่นี่กันดูนะครับ
รถเทเลเมตรหรือเปล่าอะไรทำมาเพื่อแบบการแข่งรถคันนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะมา
อันนี้บอกเลยนะคะว่าแต่งเพื่อเป็น inspiration นะคะ
ขับขี่ทดสอบ Yamaha All New NMAX Tech Max
ทุกท่านสามารถสั่งซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะ
ที่สนามทดสอบที่สนามบุรีรัมย์กันนะคะก็วันนี้สนามก็มีมาจัดให้กับลูกค้าที่ยังไม่ได้ทดสอบกับตัวใหม่ของเรานะคะ
อันนี้แต่งเป็นแรงบันดาลใจจริงๆนะคะ
Yamaha NMAX Tech Max กันก็อย่ามาดูว่ามันสามารถกด shift ได้ 3 step ไหมนะคะ เรื่องของการใช้เพิ่มอัตราเร่งในการกด shift แล้วก็มีเรื่องของการเพิ่ม Engine Brake ในการกด shift 3 step เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ
ของยามาฮ่าเนี่ยสามารถลองสอบถามเซลล์ที่บริเวณเอสเวนิวได้นะคะ เพราะว่าเขามีให้คำปรึกษานะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนที่สนใจออกรถ All New แบบนี้บอกเลยว่าท่านจะได้รับข้อเสนอ อย่างแน่นอน
เร้าใจสุดๆแน่นอน เมื่อวานก็บอกเลยว่าหนาวมากนะคะเพราะว่ารถของเราจังหวัดบุรีรัมย์จะหมดแล้วนะคะตอนแรกนี่คุณพอลลี่มารู้แล้วว่าตัวนี้เนี่ยจะมาดึงตัวนี้ไปโชว์ให้ดูก็แล้วกันนะคะ
เราสู้มาได้เรา หา
ใช่ หาไปทั่วทิศ ทุกจังหวัด บอกเลยว่าสรุปเราก็หาได้ ตอนนี้พี่พยาบาลเรา ทุกท่านที่เข้ามาที่งานนะคะ สามารถมาร่วมทดสอบ
บุรีรัมย์นะคะในสนามทดสอบใครมาชม MotoGP นะคะก็สามารถแวะเข้ามาทดสอบกันได้ก่อนเข้าประตูสนามบุรีรัมย์นะคะด้านขวามือของเราเราก็มีให้ทดสอบเริ่มตั้งแต่
ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถเข้ามาร่วมทดสอบขับขี่ได้นะคะ ในนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ กำลังร้อนกำลัง
10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม
อยากนั่งพักนะคะหิวน้ำนะคะ สามารถเข้ามานั่งในบูธยามาฮ่าได้นะคะเรามีบริการค่ะ
นะคะวันนี้วันที่ 2 ยังมีอีกหนึ่งวันคือวันอาทิตย์นะคะ ที่สามารถมาร่วมทดสอบกับเราได้ อยู่กันถึงตอนมืดๆค่ะถ้าใครกลัวแดดร้อน ก็สามารถมาทดสอบกันได้ตอนค่ำๆหน่อย
ถึงเที่ยงคืน
ตอนค่ำๆหรือมืดๆหน่อยก็จะมี
ตีสอง
สาวๆเดินตรงนี้เยอะแยะหน่อยก็ได้ทั้งทดสอบรถด้วยได้ดูวิวที่ดีด้านข้างด้วยนะคะก็มาร่วมทดสอบกันนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มรอบแรกแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาลงทะเบียนนะคะ อบรมทดสอบขับขี่กับเราได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่อง